ถั่วต้มถั่วต้ม ถั่วต้ม เนี่ยถั่วต้มนะคะ แล้วก็เสาวรสนะคะเสาวรส เสาวรสนะคะแล้วก็อันนี้ ขนมปังหน้าหมูทอด อร่อยเดี๋ยวเราจะมากินกันนะคะ มาค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเมนูก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะคะก๋วยเตี๋ยวเป็ด <laughs> เวลาเมื่อกี้ตอนแรกนะหาเมนูไม่ได้เลยนะพอบทจะเยอะเนี่ยก็เยอะจริงๆนะก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะคะเชฟ แม่ไก่ มาค่ะน้องยงเอสพีพรพรมาค่ะ นี่นะคะก๋วยเตี๋ยวเป็ด ก๋วยเตี๋ยวเป็ด มันก็จะมีเครื่องปรุงนะคะเครื่องปรุง มีพริกมีน้ำตาลนะคะนี่ ปรุงสักน้อยหนึ่ง มีพริกมีน้ำตาลขอบคุณนะคะ thank you so much นะคะ ใครอยากกินอะไรก็หยิบได้เลยนะคะแล้วก็น้ำตาลนะคะ พริกนี่จะเอาหมดดีไหม จะกินไม่ได้นะคะขอบคุณนะคะเจ๊ตุ่มขอบคุณนะคะเชฟ สาวอ้อมนะคะสวัสดีค่ะสาวอ้อมพาแซบนะคะยินดีต้อนรับนะคะ เดี๋ยวเอาพริกวางไว้ตรงนี้ก่อน กลัวกินไม่ได้กลัวเผ็ด แล้วก็น้ำตาลนะคะน้ำตาล เอาวางไว้ข้างๆก่อน น้ำส้มนะคะน้ำส้ม เขาเป็น ก๋วยเตี๋ยวน้ำนะคะก๋วยเตี๋ยวน้ำเป็ดก๋วยเตี๋ยวเป็ด เราจะใส่ทุกอย่างที่เขาให้มานะคะ เป็นคนแบบว่าถ้าสมมติบางคนก็ไม่เอาน้ำส้ม แต่เราเอา <laughs> แต่เราเอา เพราะว่ามันเป็นเครื่องปรุงสำหรับกิน กับก๋วยเตี๋ยว เราเอาแค่นี้นะคะ นี่นะคะน้ำก๋วยเตี๋ยว ใส่ถ้วยเล็กอีกถ้วยหนึ่ง ใช้วัตถุดิบอุปกรณ์เปลืองมากเลย จะใส่รวมไปเลย เดี๋ยวมันจะเป็นน้ำเยอะเกินไป เราเติมน้ำทีละน้อยแล้วกันนะคะ <laughs> ก็แรก ก็บอกว่าเครื่องเทศมันอยู่ข้างก้อนข้างใต้ถุงเนี่ย นี่ เอาประมาณนี้ก่อนนะคะ น่ากินมาก ดู นี่ มาค่ะก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะคะก๋วยเตี๋ยวเป็ด ก๋วยเตี๋ยวเป็ดอร่อยอร่อยนะคะ จะกินน้ำก็ไม่น้ำพอกระเทินนะคะพอกระเทิน มาค่ะมากินด้วยกันนะคะ Thank you so much นะคะ Thank you so much วันนี้มีของเลี้ยงเพื่อนๆเยอะมากเลย นี่นะคะ กินเสร็จแล้วเราก็จะมาทำหมูทอดต่อนะคะ เดี๋ยวขอคลุกอันนี้ก่อนนี่ก๋วยเตี๋ยวเขาก็เป็นเส้นเล็กๆแบบนี้ชอบอร่อย นี่นะคะ อร่อยอร่อยอร่อย คุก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  ก๋วยเตี๋ยวเป็ด สั่งอันนี้ธรรมดานะเนี่ยธรรมดา มาค่ะมากินก๋วยเตี๋ยวด้วยกันนะคะเสร็จแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะ ทุกไลค์ทุก love นะคะ Thank you so much I love you I love you Good afternoon นะคะ ขอบคุณนะคะ SP พรพร ขอบคุณนะคะเจ๊ตุ่มขอบคุณน้องดานะคะสาวอ้อมสวัสดีค่ะจากน้องดานะคะเจ๊ตุ่มก็คุณยายน่าอร่อยค่ะคุณยายสวัสดีนะคะจากเจ๊ตุ่มนะคะ น่ากินค่ะก๋วยเตี๋ยวเป็ดขอตัวนะคะพี่เก๋ทานให้อร่อยนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณทุก love ทุกไลค์นะคะ เชฟขอบคุณมากเลยนะคะทำงานกันได้เลยนะคะขอบคุณมากๆเชฟพาทำพาเที่ยวมาอยู่ด้วยกันนานเลย <laughs> ขอบคุณนะคะเดี๋ยวขออนุญาตเอาวางตรงนี้ดีกว่ามันจะไปอยู่บนของกินมันจะยังไงอยู่ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะน้องดาตามสบายเลยค่ะ เจ๊ตุ่ม จากคุณยายนะคะเจ๊ตุ่มสวัสดีนะคะจากคุณยายนะคะขอบคุณหลายๆนะคะ ขอบคุณนะคะ